ครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆจะบอกว่าเทคนิคก็ไม่เชิงเป็นเป็นความเข้าใจที่นักศึกษาส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดเรื่องของระบบ grounding นะครับ ก็คือมันจะต้องเป็น common ground นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกรณีศึกษานะครับ สมมุติว่า ผมจะป้อนอสัญญาณนะครับที่เป็น pulse เข้าไปในวงจร อาร์ ซี นะครับ ก็คืออันนี้ผมว่าเป็นขั้วบวกนะครับ เป็น signal นะครับ อันนี้ก็เป็น ground ของ signal นะครับ ทีนี้เวลาเราวัดเนี่ยนะครับ scope เนี่ยนะครับ มันจะใช้ต้องเป็นต้องจำเสมอนะครับ scope เนี่ย channel หนึ่ง channel สองเนี่ย จะต้องเป็น ground เดียวกันนะครับ จะต้องเป็น ground เดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าคือว่าผมเอา channel หนึ่งนะครับ วัดที่ input ก็คือวัดที่ ground ตรงเอ่อวัดที่สัญญาณตรงนี้ เทียบกับแน่นอนว่า ground ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราคีบ ground ตรงนี้นะครับ channel หนึ่ง นะ auto set ที่ไหนตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสัญญาณนี่คือ channel หนึ่งคือวัด input คำถามคือ ถ้าผมเอา channel สองนะครับ คีบตรงนี้ตรงระหว่างกลาง อาร์ ซี ตรงนี้ครับ อ่านะครับ โดยสังเกตไหมครับ ผมเอา ground ลอยไว้ก็ได้นะครับนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือ ground channel หนึ่ง channel สองอันเดียวกันนะครับ หรือผมจะมาคีบตรงนี้ก็ได้ หรือมาคีบตรงนี้ก็ได้ มีค่าเท่ากันนะครับอ่ะสมมุติว่าผมลองคีบ ground เดียวกันก่อนให้ดูก่อนให้เป็น ground เดียวกัน แสดงว่าตอนนี้ channel channel สองเนี่ยคือวัดแรงดันตกคร่อมคือ วี ซี นะครับ ผมก็ on channel สองดู นะนี่คือ วี ซี ที่เกิดขึ้นนะครับ นะ อ่าเราลองทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าเราปลด channel สองออกนะครับ ground ของ channel สองออกเห็นไหมครับ สัญญาณก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลย นะเพราะว่า ground ในระบบ ground เนี่ยมันเป็น ground เดียวกัน นะครับนะเป็น ground เดียวกันคำถามก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยผมจะวัดแรงดันตกคร่อม R ผมจะต้องวัดยังไง นะครับ บางคนก็บอกว่าก็เอา channel วางไว้ตรงนี้ ของ channel สองแล้วเอา ground เข้าตรงนี้ คำถามคือได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่า ground คนละที่กัน อ่าผมลองดูก็ได้ครับ ground ปุ๊บ เห็นไหมครับ สัญญาณไม่ได้เลยเพราะมันเหมือนกับ short circuit นะครับ เพราะว่า ground ต้องเป็น ground เดียวกัน นะ ต้องเป็น ground เดียวกันนะ มันสัญญาณไม่แน่นะครับ ถามว่าถ้าอย่างนี้ตรงนี้เรา ground ตรงนี้ไม่ได้ทำไงก็ลองสลับขั้วอ่ะ แล้วเอาตรงนี้ แล้วเอา ground ไปไว้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าอันนี้มันถือว่าเป็น ground มันถือว่าเทียบเห็นไหมครับ มันเป็น ground เดียวกันแล้วเห็นไหมครับ มันเป็นสัญญาณเดียวกันละ channel สองเห็นไหม เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ มันเป็น ground เดียวกันหมดเห็นไหมนะครับ ไม่ได้นะครับ อ่าอ่าสมมติสมมติอันนี้คือเป็น วี ซี เนาะ วี ซี นะครับ ผมเอา channel วิธีการทำก็คือ นะ สิ่งที่เราทำก็คือเราอาจจะต้อง save กราฟรุ่นนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยสลับขั้วมันไปนะครับ วิธีการ save กราฟนะครับหนึ่งอันดับแรกคือเราต้องรู้นะครับว่า Ground ต้องเป็น ground เดียวกันนะครับ อันที่สองสิ่งที่ผมจะจะบอกคือการที่เราจะ save กราฟเข้าไปในเครื่องทำยังไงให้มัน display นะครับ หรือว่าเรา store ตัวกราฟไว้ก็คือตัวนี้นะครับ มี save and recall นะครับนะคือ save ได้ทั้งรูปเข้า ยู เอส บี แล้วก็ save ไว้ในเครื่องก่อนแล้วให้ display นะนะครับฟังก์ชันนี้เรา save นะครับ มันต้องไปในที่เราจะ save waveform นะครับ save channel สองนะครับ ตัวนี้ save waveform นะจาก channel สองนะครับ ไป reference แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะ reference ในปกติคือเราจะ reference ไปที่ wave นะครับซึ่งว่าเป็น wave หนึ่งนะครับเป็น wave หนึ่งนะครับนะแล้วก็ save now นะ save แล้วนะครับอ่ะทีนี้โอเคตัวนี้เรา save channel สองละเห็นไหมครับผมบอก channel สองออก ผมจะ recall มันขึ้นมาทำไง ผมก็ไปที่ฟังก์ชัน recall waveform นะครับ waveform จากเมื่อกี้เรา save ไป waveform หนึ่งจำได้ไหมครับ เราก็ recall now เห็นไหมครับก็จะขึ้นตัวนี้ละนะครับอ่ะทีนี้เอาใหม่ ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนตรงนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนขั้วเพราะผมต้องการวัด อาร์ วี อาร์ นะครับ R ตรงนี้นะครับแล้วก็เอา channel หนึ่งวัดที่แรงดันตกคร่อม R ตรงนี้นะครับ วี อาร์ อ่าเราก็จะได้กราฟรูปนี้ออกมาอ่าผมต้องการ save รูปนี้อีกนะครับ ต้องการ save รูปนี้อีกเข้าไปอีกทำไงก็ไปเหมือนเดิม save นะครับ จาก channel ไหนครับ channel หนึ่งแล้วก็ไปที่ wave อะไรครับ อย่าพยายามเอาให้มันซ้ำกันนะครับ ก็คือ wave สองเอาตัว wave สองแล้วเราก็ save now นะครับ แล้วเราก็ recall อีกอ่ะตอนนี้ก็คือผม save รูปเส้นสีเหลืองเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะลองเอาออกดูนะผมเอาออกดูนะครับตอนนี้เราไม่ได้วัดอะไรแล้วนะครับ จะได้แล้วผมก็ recall ขึ้นมา wave recall wave สองใช่ไหมครับ เราก็ recall now นะครับ ก็จะขึ้นตัวนี้ออกมานะคือมันจะ display ได้ทีละอันนะครับอ่าปุ๊บ wave หนึ่ง recall now เห็นไหมครับนะ wave สองนะครับ recall now ขึ้นมานะครับนะอ่ะเราก็วัดเทียบกับ input ก็ได้ครับว่าเราวัด channel หนึ่งเทียบกับ input ก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ถ้าเราดูอันนี้ก็คือ input อันนี้คือ V ที่ตกคร่อม R อันนี้ก็คือ V ที่ตกคร่อม C นะครับนะโอเคครับ ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องอรู้ก็คือหนึ่งก็คือมันต้องเป็น ground เดียวกันนะ ถ้า ground เดียวกันแล้วมันวัดไม่ได้ วิธีการก็คือเราต้อง save เข้าไปในเครื่องก่อน แล้วค่อย recall ออกมานะครับขอบคุณครับ